EQQUALBERRY คอลลาเจน Pro Tight Up Hydrogel Mask จุดเด่นและข้อแตกต่างที่น่าสนใจซื้อนะคะ 1. PDRN 10,000 ppm เข้มข้นระดับคลินิก สารสกัดจาก DNA แซลมอนนะคะ ช่วยฟื้นฟูผิวลึกถึงระดับเซลล์นะคะ ปกตินะคะจะพบในสกินแคร์เกรดแพทย์หรือคลินิกนะคะ แต่ EQQUALBERRY ใส่มาแบบจุกๆเลยนะคะในแผ่นมาร์กนะคะ 2. 13 ชนิดของเปปไทด์ในแผ่นเดียวนะคะ เปปไทด์หลากหลายชนิดนะคะ ช่วยซ่อมแซมผิว เสริมความแข็งแรง แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจน อิลาสติน ลดริ้วรอย เติมเต็มความชุ่มชื้น เติมเต็มความยืดหยุ่นผิวแบบครบวงจรนะคะ 3. คอลลาเจนโมเลกุลเล็กนะคะ 200 DDA โมเลกุลขนาดเล็กจิ๋ว ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วกว่าแบบทั่วไปหลายเท่านะคะ ช่วยให้ผิวนุ่มฟูดูอิ่มน้ำในทันทีหลังมาร์คค่ะ 4. แผ่นไฮโดรเจลพิเศษแนบสนิทพร้อมเปลี่ยนใสนะคะ แผ่นมาร์กเปลี่ยนใสเมื่อสารบำรุงถูกดูดซึมเข้าสู่ผิวเท่ากับมองเห็นผลชัดเจนนะคะ ไม่เลื่อนไม่หลุดระหว่างใช้รู้สึกแนบสนิทผิวแบบโปร 5. สูตรอ่อนโยน ปราศจากแอลกอฮอล์ น้ำหอม และสารระคายเคืองเหมาะกับทุกสภาพผิวโดยเฉพาะผิวแพ้ง่าย ใช้ได้แม้ในวันที่ผิวอ่อนแอ หรือหลังทรีทเมนต์นะคะ สรุปข้อแตกต่างที่ควรซื้อมาใช้มากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นมาร์คที่รวมสารบำรุงระดับคลินิกไว้ในแผ่นเดียวนะคะ ทั้ง PDRN บวกเปปไทด์บวกคอลลาเจนโมเลกุลเล็กนะคะ พร้อมแผ่นเจลนวัตกรรมใหม่ที่เปลี่ยนสีนะคะ เมื่อผิวรับสารบำรุงเต็มที่เห็นผลชัดตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเงี้ย before after นะคะ 1 กล่องเนี่ยก็คุ้มนะคะ 1 กล่องเนี่ยก็จะมี 4 แผ่นนะคะ ลองหาซื้อมาใช้กันดูค่ะ